สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาอัดคลิปวิดีโอซ่อนขวดน้ำกันเหมือนเดิมใช่ไหม EP ที่เท่าไหร่แบบ
สอง
ใช่ มาดูกันว่าใครจะซ่อนคนแรกไปที่ซ่อนคนแรกอ๋อเหรอ ได้ มา ไป หลับตา โอ้โห ขี้เกียจใส่รองเท้าก็ยังไม่ขี้เกียจ เอาไปซ่อนไว้ไหนดี ใช่ผมหาที่ซ่อนหน่อยทุกคน เต็มเลย พื้นที่ซ่อนเต็มเลย มันมีแต่ที่เดิมๆอ่ะ เอามาซ่อนไว้ ตรงไหนดี ตรงนี้ละกัน นี่ ยัดไว้นี่เลย หาได้เลย หาได้เลย นี่ครับผม หาได้เลย คนซ่อน คำใบ้อยู่แถวแถวท่อสีฟ้า แต่ไปก่อน เปรตนี่ เด็กเปรต เจอไหม ยังไม่เจอเลยเหรอ ไม่เจอเหรอ ไม่เจอเลยเหรอ เฉลยได้ยัง
ฟังไหน
โอ้โห โอ้ยลอกทำไม
ลอกอีหยัง
ก็น้องนั้นดูจากโทรศัพท์อ่ะ
เบิ่งก่อน
เห็นนะ เห็นว่าเนี่ย เห็นไหมเนี่ย ดูจากโทรศัพท์อ่ะ
เบิ่งก่อนนะ
เนี่ย อีหลี ห่วย บาย น้องน้าไปเสี่ยง ปิดตา จริงจังอะไรขนาดนั้น โอ้โห จริงจังอะไรขนาดนั้นเนี่ย ช่วยผมหาหน่อยเร็ว น้องไลออนมา เฮ้ย น้องนั่นเอาไปซ่อนไว้ไหนวะ น้ำ รายการซ่อนขวด เอาไปซ่อนไว้ไหน คำใบ้ คำใบ้
สีเขียว
สีเขียว ตรงนี้เหรอ ไม่มี ที่เดิมเหรอ
เฉลยได้ไป
ยัง
เฉลยได้ไป
ยังบ่ได้เทื่อ น้องนั่นเอาไปเสี่ยงไว้ไหนเนี่ย
หยัง เสี่ยงหยัง
ขวดน้ำ เสี่ยงขวดน้ำ ถ่ายคลิปอยู่ เอาไปเสี่ยงไว้ไหนวะ
เฉลยไป
เฉลย ยังไม่เฉลยเทื่อ อย่าเพิ่งเฉลย
อีซี่ได้เนี่ย
อีซี่เหรอ อีซี่ อย่าบอกนะว่าอีซี่มันจะอยู่แถวๆ นี้
มาเสียงหมา หมามันออกมา
นี่ครับผม
เฉลยได้ไป
เฉลยเลย อีซี่ อีซี่ อยู่ไหน
อยู่นี่ มันอยู่ท้ายรถ
โอ้โห ซ่อนไว้ง่ายๆ เลย หัวตำรถ นี่ไง ไอ้ตาไอ้
ตาแทน หันไปเบิ่งข้างหลัง
เฮ้ย เฮ้ย ยังแม่ ไป เดี๋ยวเราจะเอาไปซ่อน หลับตา เอานี่ครอบหัวเลยเนี่ย หนังกล้อง เดี๋ยวเราจะเอานะครับผม ไปซ่อนไว้ที่ไหนดี เอาไปซ่อนไว้ในห้องน้ำดีกว่า ห้องน้ำตรงนี้นะครับ นี่ หาได้เลย กัดเกตกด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 
ยังไม่เราเห็น
ไม่รู้ นี่ครับผม คนซ่อนไม่หัวกระบาลอยู่ในประตูสีน้ำตาล
ฟังไหน
ขวา ขวา จะหาห้องทางซ้ายก่อนเหรอ ทางซ้ายมีแต่ขี้หมา
เฮ้ยเฮียไดโนเสาร์
ดื้อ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 
ไอ้เฮียแม่งไดโนเสาร์กัดแก
นี่ตัวการเลย นี่ครับผมไดโนเสาร์ นี่ไดโนเสาร์ตี นี่
เอฟตีมึง
น้องนั่นเอาไปเสียง
เสียงไดโนเสาร์วะ
เสียงขวดน้ำแหม รายการเสียงขวด ตากแดดครับผม
แดด
โอ้ บายบายเอาไปเสียงสิรับตาละ จริงจัง ใช้พลังของทิกแท็กบาลาบูม อยู่ไหนเนี่ย หมด easy ใช่ไหมเนี่ย คนซ่อนหัวกระบาล หัวกระบาลไม่ easy ใช่ไหม นั่น easy ก็ต้องอยู่นี่ ดูดีดูดีดำดำ ไม่มี ฮะ ดูดีดำดำดูดีดูดีดำดูดีดูดีดำดำ ไม่มี
ไลออน ไลออน อันนี้ไลออน
easy อยู่ตรงไหนอะ อยู่นี่ ฮะ
มาบอกไลออนมาเลยลูก
เนี่ย ไป น้องน่ารับตา เดี๋ยวเราจะเอาไปซ่อนกันนะครับ เฮ้ยรับตาทำไม เดี๋ยวเราจะเอามาซ่อนไว้ตรงไหนดี นี่เอามาซ่อนไว้ตรง มาแล้วเด็ มาแล้ว นั่นตัวกันเฮ้ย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 อุ้ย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  หาได้หาได้ ไอ้เปิดอัดคลิปอยู่แล้วเนี่ย ไปเอาปืนมาจากไหน ไอ้น้องนั่นหาได้หาได้
คำใบ้
ใบอยู่ในถัง
สีอะไร
สีขาว สีขาว
เฮ้ย
เดี๋ยวแล้ว น้องนั่นเอาไปเสี่ยง เอาไปเสี่ยง อ่ะปิตา
Easy
จะไปซ่อนไว้ไหนเนี่ย
ตา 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 ตา
หาได้แล้วเหรอ ไอ้ปืนสร้อยละหาเนี่ย นี่ไง นี่ไง วิ่
เซนเหมือนปืนในแบบ99คืนมา
บ่เหมือนเนาะ ทุกคนดูนะ อี อยู่ไปนู่นแล้ว
จับไปเลย กูใหญ่ไปหนึ่งนะ
มาน้องน่าหลับตา <laughs> ไอ้ปึกอยากเล่นน้ำบ่
บ่
บ่โอเค
ตาตาดาตาตาดาตาตา ตา ตา ตาตา
หาได้ รอบนี้ห้ามใช้คำใบ้
หาให้จัดมาให้ไอ้ซ่อนเล่าให้เราเห็นกับตรงหน้าหมา
โอเค ได้
คันหาพอเจอไอ้สิเอาปืนยิง
หัวแตกหัวกระได้ไม่แห้ง
เวลา หา
5 นาที
มีคำใบ้ปะ
บ่มี ไปละเซฟไปแล้ว
มี
หลับตาหลับตา
คำใบ้ เอ๊ะทีน
เอ้ยหมาเปรต